บอกว่าตี้หมู่บ้านของเฮานี่ก็ฟังกั๋นหลาย แต่เปิ้นบ่ได้โทรมาได้นะ อันนี้ไปตี้ไหนส่วนใหญ่ก็จะมีคนแจ้งอย่างอี้เสมอศรัทธา อย่างแม่แก้วนั้น ตะวาถ้าบ่ปะกั๋นโดยบังเอิญก็บ่จะฮู้นะว่าเปิ้นอยู่บ้านแม่เลียง แล้วก็จะบ่ฮู้เลยว่าบ้านแม่เลียงมีใผฟังพ่อง ปะแม่แก้วตี้หน้าวัดดอกด้ายดู ตะวาน่ะ ก็ได้อู้ได้จ๋า โอ้ นี่อาจ๋ารย์สมชาติก้า ตี้เปิ้นว่าตะวาเนาะ ตี้เล่าไปตะวา อ่า ก็ได้อู้ได้จ๋ากับโยมแม่แก้ว อ่า โยมแม่แก้ว จากนั้นก็วันนี้ก็บอกเปิ้นว่า อ่า น่าจะไปถึงบ้านแม่เลียงนะ โยมแม่เปิ้นก็รอแต่เจ๊าว่าศรัทธารอตี้วัดจัดนักอี้นะ ก็บ่เป๋นหยังเนาะ วันพูกไปปะ วันพูกไปบิณฑบาตก็เข้าจะไป อ่า แวะแอ่ววัดแอ่ววาเปิ้นตวย โอ้ เป๋นต๋าดีเอ็นดู บ่าเดี่ยวนี้สมภารเจ้าอาวาสวัดอันแม่เลียงเปิ้นก็ซ้ำไปฮักษาตั๋ว ไปอยู่ตี้ปู๊นศรัทธา ไปอยู่วัดอันแม่ฮวกเนาะ เปิ้นอาจจะเป๋นคนตางปู๊นน่ะ เปิ้นไปอยู่วัดแม่ฮวก แล้วก็จะไปฮักษาตั๋วตี้ปู๊นอี้นะ กุแต่เปิ้นก็อยู่เนี่ยนะ ก่ำลังไปนี่ ตะไปตะวาอี้ก็อย่างฮู้เนาะ อ่า ก็เลยว่าต๋อนนี้นี่วัดบ่มีใผอยู่ อ่า เปิ้นก็อัน อี่แม่ว่า ท่านอาจ๋ารย์มาอยู่เพ่บ่ อี้ว่า <laughs> บอกเปิ้นว่า โอ้ อี่แม่เฮานี่มันต้องถามอะ ตั้งใจ๋ อย่างตี้อี่แม่ฟังวิทยุนะ เฮาตั้งใจ๋ว่าจะจ้วยงานครูบาอาจ๋ารย์แบบเนี้ย สบายใจ๋ดี ถ้าเป๋นสมภารเจ้าอาวาสตี้ใดตี้นึ่งสักแห่งนึ่งนี่จบเลย บ่ต้องได้ไปไหนอะ ดูแลศรัทธาญาติโยมอยู่ตี้เดียว แต่ถ้าอยู่อย่างอี้นี่ไปไหนก็ได้ อ่า ใค่ไปไหนก็ได้ไป ถ้าอยู่กับ อยู่กับตี้เหียก็จบอะ บ่ได้ไปไหนศรัทธาเนาะ อ่ะ ศรัทธาอี่ป้ออี่แม่ตังหลาย วันนี้ก็เป๋น อ่า ก๋านเดิน เดินตี้นักกว่าตะวาหน้อยนะ วันนี้เดินนักกว่าตะวาหน้อย อากาศก็พอดีพอดีเนาะ พอดีพอดี แต่เนื่องจากว่ามัน มันบ่ค่อยมีฮ่ม อ่า หน้าต๋าถึงโดน โดนแดดเผา อ่า ถ้าแดดเผามันจะหน้า เปิ้นว่าหน้าห้าวเนาะ หน้าห้าวหน้าแห้งเนี่ย วันนี้หน้า หน้ามันจะดูห้าวๆ แห้งๆ อย่างนั้น <laughs> แล้วก็แสบต๋า อ่า แสบต๋าจะต้องแดดส่องหน้านี่ต้องใส่แว่น แต่บางครั้งบางทีนี่เดินอันใส่แว่นก็ดูมันอย่างใดฮู้ศรัทธา อ่า อาศัยว่าถ้า ถ้าบ่ผ่านบ้านคนก็อย่างการผ่านช่วงป่า ถ้าแดดนี่ก็จะใส่แว่นอยู่ แต่ถ้าผ่านบ้าน บ้านคนนี่ ส่วนใหญ่ก็จะเอาออกแหเนาะ มัน มันกว่าเขาว่าตุ๊เจ้านี่อย่างมาใส่แว่นนั้นดำแหเท่อีน่ะ แต่เฮาบ่ได้กึ๊ดอย่างนั้น ใส่เพื่อถนอมสายต๋า แสงแดดนี้ถ้าเฮาบ่ใส่แว่นป้องกั๋นก็อันตรายอยู่นะศรัทธา อ่า เปิ้นฮ้องว่ารังสี มันมีรังสี รังสีของแสงแดดเนี่ย ตี้ไปทำลายประสาทต๋า เยื่อประสาทต๋าอย่างต่างๆ เนี่ย อาจจะทำหื้อเฮาเป๋นต้อกระจกได้นะ เปิ้นบอกงั้นนะ ตางคุณหมอเปิ้นว่าอั้น อ่ะ ศรัทธาอี่ป้ออี่แม่ตังหลายเนาะ อู้มาแต่เจ๊าละ ยังบ่มีสาระธรรมมาฝากเลย อ่า วันนี้นำสาระธรรมมาฝากนะ พะหูเว สรณัง ยันติ ปัพพัตตานิ วนานิ จะ อารามะรุกขะเจตยานิ มนุสสา ภยัต อ่า พัท ภยตัชชิตาเนาะ ภาษาบาลีเนาะ กุกกุกกักกัก บ่ได้อ่านเมินละ ศรัทธา แปลเป๋นไทยว่าคนเป๋นจ๋ำนวนมาก เมื่อภัยมาถึงตั๋ว ปากั๋นยึดเอาสิ่งต่างๆ เป๋นตี้พึ่ง อ่า เช่นยึดเอาภูเขาป่าไม้ สวนนะ ต้นไม้และเจดีย์เป๋นตี้พึ่ง อ่า อันนี้เป๋นพุทธภาษิตศรัทธาญาติโยม คนเป๋นจ๋ำนวนมากเมื่อภัยมาถึงตั๋ว ปากั๋นยึดเอาสิ่งต่างๆ เป๋นตี้พึ่ง เช่นภูเขาป่าไม้ อ่า สวนต้นไม้และเจดีย์อะหยังต่างๆ อ่า สะปะสะเปดศรัทธาแผวจอมปลวกปุ้นนะ คนตี้ อ่า จะ จะยึดถือเป๋นตี้พึ่งเนี่ย อ่า ความกลัวโดยทั่วไปเป๋นสัญชาตญาณของมนุษย์และสัตว์ทั้งปวง อ่า ความกลัวเกิดจากสิ่งตี้เฮาฮัก เฮาฮักสิ่งใดมากก็กลัวสิ่งนั้นจะเป๋นอันตราย ศรัทธาญาติโยมบรรดาความฮักตังหลายเนี่ย บ่มีอะหยังตี้จะเกินไปกว่าความฮักตั๋ว อ่า พอเฮาฮักตั๋ว อ่า เฮาก็กลัวตั๋วเก่านี่จะต๋าย ต๋ายจากเฮาไป <laughs> ตั๋วเก่าก็คือร่างกายของเฮานี่ เฮาก็บ่อยากหื้อต๋าย เฮาก็กลัวความต๋ายทุกคนศรัทธา อ่า เพราะมีความฮักตั๋วจึงมีความกลัวต๋าย อ่า เปิ้นถึงบอกว่าฮักตั๋วกลัวต๋ายนะ อ่า ความกลัวทุกอย่างเริ่มจากความกลัวต๋ายก่อน เฮากลัวต๋ายจึงได้กลัวผีกลัวสางกลัวผีสางนางไม้กลัวนั่นกลัวนี่กลัวภัยต่างๆมากมาย อ่า กลัวเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่รักษาบ่หาย อ่า เพราะอะหยัง เพราะเฮากลัวต๋าย ศรัทธาญาติโยมเป็นธรรมชาติของ ของความกลัว ถ้าเฮาฮักสิ่งใดนัก เฮาก็กลัว <coughs> สิ่งนั้นจะจากเฮาไปนักเท่าอั้น อ่า เริ่มจากเรื่องของ ของกลัวตัวเก่าตายเนี่ยศรัทธา ก็เลยอัน อ่า ดูแลตัวเก่า อ่า อย่างดีที่สุดอะ กินข้าวกินน้ำ ดูแลตัวเก่า ดูแลตัวเอง เจ็บเป็นเย็นอุ่นก็ปาไปหาหมดหาหมอ อ่า อันนี้คือความฮักตัว อ่า เพราะความกลัวตายนั่นเอง อ่า แล้วก็ลองลองลงมาเช่นฮักร่างกาย ฮักหน้าที่การงาน ฮักชื่อเสียง อ่า เกียรติยศ ฮักทรัพย์สิน อ่า ถ้ามีเหตุจำเป็นที่จะต้องสูญเสียสิ่งที่ฮักอย่างอื่นไป อ่า อย่างอื่นไป เฮาก็พร้อมตี้จะ จะเสียสละทรัพย์สินส่วนอื่นๆ ตี้นอกก๋ายไปได้ พร้อมตี้จะสละหน้าตี้ก๋านงาน พร้อมตี้จะสละเกียรติยศจื้อเสียงไป แม้กระทั่งพร้อมตี้จะสละอวัยวะบางส่วนไป เพื่อจะรักษาเอาจีวิตของตั๋วเก่าไว้ศรัทธา เมื่อเฮากลัวอันตรายจะเกิดขึ้นแก่ชีวิต คนเฮาจึงแสวงหา เปิ้นเรียกว่าความปลอดภัยแก่ตั๋วเอง โดยวิธีต่างๆ ตั้งแต่อดีตเก่าสมัยก่อนเมินมาแล้ว สมัยพุทธกาลและก่อนพุทธกาลมา คนก็ไปไหว้ต้นไม้ ไปเข้าป่า ไหว้ป่าเขาลำเนาไพร เนินดินก๋องหินจอมปลวก เอามาเป๋นตี้ปึ้งตี้ระลึกเพราะความกั๋ว บางพ่องก็สร้างศาลเจ้า ศาลพระภูมิ บนบานศาลกล่าว ขอโจกขอใจ๊ ขอหื้อคุ้มครอง เอาของไปเซ่นไหว้ ตอบแตน แล้วก็บางคนกว่าจะต๋ายก็เวลาเจ็บเป๋นเย็นอุ่น หรือว่าเจ็บจ่างก็เจ็บ เจ็บก็จ่าง ไปรดน้ำดำหัว รดน้ำมนต์ พ่นน้ำหมาก สะเดาะเคราะห์ ดูหมอเสี่ยงตาย ทำพิธีไสยศาสตร์ต่างๆ อันนี้ก็เพราะความกั๋วต๋าย บางพ่องก็หาเครื่องรางของขลังมา เอา เอาพระพรหมมาแขวน เอาพระครูบาอาจ๋ารย์ต่างๆ มาแขวน เอาเครื่องรางของขลัง บางพ่องนี่แขวนเต็มคอศรัทธา ก็เพราะว่ากลัวความต๋าย กลัวผีสางนางไม้ กลัวเปิ้นมาฆ่าพ่อง อะหยังพ่อง อย่างอี้เป๋นต้น เอ่อ สิ่งเหล่านี้พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าเป๋นตี้พึ่งได้ แต่ภายนอกได้ระดับหนึ่งเท่านั้น คือแค่ผ่อนคลายความวิตกกังวล หรือลดความกลัวภัยลงได้พ่องเต้าอั้น นั้นบ่ใจ้ตี้พึ่งตี้ปลอดภัย บ่ใจ้ตี้พึ่งอันสูงสุด เพราะมนุษย์เฮาพึ่งสิ่งเหล่านี้แล้วก็ยังบ่ป๊นตุ๊กข์ คือยังมี มีความตุ๊กข์อยู่เหมือนเดิม หรืออาจจะเพิ่มมากขึ้น ทวีตรีคูณเพิ่มออกไปครับ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ด้วยความฮักตั๋วกั๋วต๋ายนั้น ทำหื้อหลายๆ คนก๋ายเป๋นคนหันแก่ตั๋ว ก๋ายเป๋นคนตี้บ่เผื่อแผ่เจือจานหื้อกับใผ เพราะความตี้ตั๋วเองกั๋วเนาะ กั๋วความต๋าย ในพระพุทธศาสนาพระพุทธองค์ทรงตรัสสอนไว้ ตี้ปึ้งตี้สำคัญของคนเฮาเนี่ย ยิ่งเฮากั๋วอย่างต่างๆ นี่ หื้อปึ้งพระรัตนตรัย พระรัตนตรัยก็คือแก้วเจ้าสามประก๋านเนี่ย พุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะเนี่ย ศรัทธา จะเป๋นตี้ปึ้งดีกว่าต้นไม้ ศาลเจ้า น้ำมนต์ หรือว่าก๋านแขวนวัตถุมงคลต่างๆ เพราะว่าเฮา ถ้าเฮาปึ้งพระรัตนตรัย ปึ้งพระพุทธเจ้า ปึ้งพระธรรมของพระองค์ ตลอดเถิงปึ้งพระสงฆ์ พระสงฆ์พระพุทธเจ้าสอนธรรมหยัง พระสงฆ์ก็เอามาบอก พระพุทธเจ้าสอนทุกข์และความดับทุกข์ ถ้าเฮาเข้าใจโอ้เฮามีความทุกข์เฮามีเขาทุกข์เพราะความกลัวเฮาก็ศึกษาความกลัวมาจากอะไรหยัง นะความกลัวมาจาก ความคิดของตัวเก่าเฮาเนี่ยนะไปยึดมันถือมันว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาเลยเกิด การปรุงแต่งขึ้นมาเป็นตัวเป็นตน ถ้าเฮาปรุงแต่งถ้าเฮากึดว่าโอ้ตัวตนของทุกๆคนก็ประกอบไปด้วยธาตุสี่อินทรีย์หกวันหนึ่งเฮาก็ต้องตายวันหนึ่งเขาก็ต้องตายกลัวก็ตายบ่กลัวก็ตายโอ้บ่กลัวดีกว่าอ่าพอเฮาอ่าพิจารณาอย่างนี้ก็เท่ากับว่าเฮามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกอ่าจึงบ่กลัวสิ่งต่างๆอาตมาภาพนี่เดินตาเดินทางไปที่ไหนมีวัตถุมงคลมีของเครื่องรางของขลังก็มีคาถาอาคมก็ อ่าส่วนใหญ่ก็บ่ใจคาถาอาคมมีแต่อิติปิโสนะสถา อ่าไหว้พระสวดมนต์อิติปิโสพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของเขาอ่าไปอยู่ที่ไหนก็น้อมระลึกเนี่ยอิติปิโสภควาเนี่ยเดินเวลามีอย่างป่อมเป็นก็อิติปิโสภควาอะระหังสัมมา บางครั้งบางทีก็พุทโธพุทโธว่าไป นะเพื่อจะให้ แต่ละวันแต่ละเวลาที่เราเดินเนี่ยเป็นการป่อมเป้งไปได้ตัว สิ่งเหล่านี้จะเป็นเกราะป้องกันเราอย่างดีเหมือนกัน ไปอยู่ที่ไหนไปนอนที่ไหน ลูกข้าเทวดาก็ดีพระภูมิเจ้าที่ก็ดีเจ้าที่เจ้าตั้งเจ้าเขตเจ้าเด่นสัมภเวสีเปิ่นก็จะมาเอาบุญกับเราถ้าเขาไปกลัวเปิ่นเหี่ยเปิ่นจะไปเอาบุญที่ไผเอาบุญจะได้เอาบุญกับไผเนาะศรัทธาทั้งหลาย สิ่งที่ควรกลัวก็คือกลัว กลัวจะบ่ได้ทำคุณงามความดีเนาะทุกวันนี้กลัวอย่างเดียวกลัวว่าบ่มีโอกาสจะสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดี ทุกวันนี้ตื่นเช้ามาก็ดีใจยังมีลมหายใจวันนี้ได้ทำความดีอีกวันหนึ่ง ความดีที่ทำในวันนี้ก็คือได้สมาทานธุดงควัตร ปฏิบัติธรรมเท่าที่จะทำได้เดินธุดงค์เพื่อจะไปช่วยงานครูบาอาจารย์ที่วัดปากตางเจริญ ไปช่วยงานครูบาอาจารย์ในงานประเพณีเปิ่นได้ไปช่วย เป็นเจ้าภาพเนาะห้องน้ำให้กับท่านอาจารย์ นอกจากวัดปากตางเจริญแล้วก็มีอีกวัดหนึ่งก็คือวัดหม่อนฤาษีซึ่งก็จะมีกิจกรรมสำคัญ ในวันที่ การเข้าปริวาสในวันที่สิบสองถึงสิบสองสถา ศรัทธาญาติโยมหลายท่านนะก็ทราบที่อาตมาเดินธุดงค์แล้วก็เตรียมกันละ หลายคนก็เตรียมจะไปพบกันที่วัดปากตางเจริญแล้วก็จะเตรียมจะไปมอบปัจจัยสนับสนุนค่าอาหารในวันที่สิบเอ็ด สิบสองเลยเนาะเอาแบบนั้นก็สะดวกดีถ้าเขาอย่างใดเขาก็ถึงจะไปอยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องโอนไปให้อาจารย์หรือว่าจำเป็นมาต้องโอนมาให้อาตมาเนาะเขาก็นำปัจจัยไปมอบในวันที่สิบเอ็ด สิบสองที่เขาไปถึงพุ่นได้เลย เอาศรัทธาญาติโยมพอเวลาก่อน อ่าได้สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีเนาะเอาศรัทธาญาติโยม อ่าศรัทธาญาติโยมอันที่ ฟังอยู่เนาะตอนนี้ที่ฟังอยู่ตั้งเชียงใหม่ก็ดีตั้งที่ไหนก็ดีเนาะอ่าถ้า สัญญาณบัดดีกาอะไรอย่างกาต่างๆอ่าก็แจ้งมาได้เนาะ อ่าศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด สี่ สี่ หนึ่ง เจ็ด สามเนาะ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด สี่ สี่ หนึ่ง เจ็ด สามเนาะน้องนัทนี่ก็ อ่าติดต่อได้แล้วนะติดต่อ อ่าลูกก็สัญญาณก็
ได้ได้ครับผมเดี๋ยวผมมอนิเตอร์ครับ
อ่ามอนิเตอร์ลูกอันไล่สดนั่นนะเพราะท่านอาจารย์ใหญ่เปิ่นนั้นเปิ่นนั้น ประชุมออนไลน์บอกว่าชั่วโมงที่สองเปิ่นพร้อมก็ อ่าถ้าอย่างไรถ้าชั่วโมงที่สองเปิ่นเปิ่นบอกพร้อมลูกก็ก็ของปอไปก่อนแต่ถ้าเปิ่นพร้อมนี่ก็ตัดของหลวงพ่อเลย ครับลูก อ่าน้องนัดเนาะช่างเทคนิคของอันสถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางเอ้ามาแล้วมาแล้วจากที่ไหน แม่บัวเย็นจันทลบ โอ้อีแม่ลำปางได้ยินแล้วยัง
นี้
ฮะ
ดูในโทรศัพท์
เอ่อกำลังบอกน้องนัดบัดเดี๋ยวนี้แม่ตะกี้นัดมานั่นอย่างก็ อ่าน้องนัดมานั่น ถ้าอยู่ในพื้นที่ที่อันสันมีสัญญาณไหม
เปิดเพลง มีเสียงเพลง
อืม อืม
มันได้อยู่ไหนนะ
อยู่ป่าจ้าแม่
เสริมงาม
เออเสริมงามอำเภอเสริมงามแม่
ก็จะถึงบ้าน เชียงใหม่วันที่สิบเอ็ดนี่แม่กับแก้วจวนที่แม่ไปแล้วแม่บอกไม่ได้ไปหยัง คุณลูก
อืม
เจ้าโรงแรมเจ้าบ้านพักไว้แล้วก็จะไปไปแอวเชียงใหม่
อ๋อบอกเขากะขยับมาเอวหันก่อนกะมาสืบชะตาก่อนกะ
เขาไปก่อนแล้วไปวันที่เก้าที่สิบสิบเอ็ดที่กลับแล้วถ้ามาถึงฮั่นเลยแม่ก็จะแวะ
อ๋อดีกะดีกะ
อ้าว
แวะเนอะเดี๋ยวจะมาส่งแม่
เอาแม่ละฮั่นนี่
หืม
แม่ละฮั่นนี่
เอาไอ้แม่ละหันเลยเดี๋ยวเขาจะมาส่งเขามีรถการถอันรถไม่ยากก็ไปหลายคนกลับไป
แม่แม่กาบแก้วเปิดใครไปเปิดน่ะเปิดเคยหามันก็ เดี๋ยวไปถามแม่น้อย
ก็ให้เปิ่นนั้นให้เปิ่นหารถเลยกะให้เปิ่นหารถแล้วไอ้แม่ก็บอกทีมงานของไอ้แม่ว่าไปป้าไอ้แม่ที่ห้ากะวันที่สิบเอ็ด
เออเออเดี๋ยวก่อนกูไปแม่จะบอกเปิดหารถเจมไปหน่อยเจมมันหูตีหมดละ
เจ้า เออเจ้าเจ้าไปเลยแม่โอ้งานนี่งานงานดีนะอยากจะให้หมู่แม่เขาได้ไปหันนะ
แล้วสิแล้วเนาะที่ไปเนาะที่เอาปฏิทินน่ะ
เออเจ้าเจ้าปีนี้ได้ได้มู่หลวงปู่เอามาเอามามู่ปฏิทิน
อู้แม่ได้แล้วว่าลูกสาวแม่มันยึดทิ้งของเครดิต
อืม
กำลังรอวันดีวันเสียนี่จะหาลูกไป
อ่ะ
ว่าที่ลูกไป
อืมไอ้ยะแต่งงานกะ มัดมือนะกะ เออ เอาตุ๊เจ้าก่อ เอาตนเดียวกา <laughs> ตุ๊เจ้าใครไปกะ
เขาคนละปูนนี่เขาว่าจะปาแม่บ้านแม่เขาโต้ยแน่
อืมดีกะดีกะ
ไปด้วยกันหมดอ่ะปิดบ้านไว้
เออ เจ้าเอ้าฮับสายจังไม่กันเด้อ
เจ้า
เจ้าสาธุขอบคุณนี่แม่ เจริญพรแม่ยายพร
มาตรการเจ้า
เออเสียงดังฟังชัดก่อ
เจ้า เยอะจีนะ
ร้อยสี่กะ
เจ้า
เออ อ่ากินข้าวแรงแล้วกะ
กินแล้ว
อืมกินข้าวกับหยัง
เออกินเขาเอาที่ต้มเงี้ยวทำข้าวเงี้ยวว่า
โอ้อ้าวกินข้าวแล้วก็ฟังไปเนอะ
เจ้า
สาธุขอบคุณแม่ยายพรวันนี้ไผออกนี่วันพุธนี่ เออกะเดี๋ยวสองทุ่มกะ โอ้เออติดตามฟังเด้อ สาธุขอบคุณยายพรเจริญพร อ่าแม่ลาพรเวียงป่าเป้าอีแม่เวียงป่าเป้าออกกะ
เจ้า
อืมชดไปเวียงป่าเป้าปุ่นรู้นี่
เออไว้สาเจ้าอยู่อยู่ที่ไหนก็ท่านเดี๋ยวนี้
อ่าอยู่ป่าจ้าบ้านแม่เลี้ยงแม่ตำบลเสริมขวาอำเภอเสริมงาม
อ๋ออยู่ลำปางพุ่นละ
อ่าเสริมขวาละข้ามมาแห่มอำเภอละแต่ว่าอยู่อำเภอหางชัดวันนี้อยู่อำเภอเสริมงามละ
เจ้าแม่
ผ่านเกาะคาผ่านมาเสริมงามแล้ว
แข็งแรงดีแท้
เจ้า สาธุขอบคุณแม่เด้อ
สมครับแบบตั้งบารมีนะเจ้าแม่
สาธุสาธุเอ้าขอฮับสายตั้งงานบ้านกวยก่อน อ่าเจริญพรแม่กาบแก้ว
เจ้าไว้สายังมาหน้าดำไม่เหี่ยมมั้นี่
โอ้รอกะหน้าดำเนี่ยเปิ่นไปย้อมดำกะ
มาให้แล้วเนาะ
ให้ย่ำอย่างโอ้เอาบุญมาฝากล่ะ
จงทำสิ่งดี
อืม
ตั้งใจทำเพื่อสำเร็จโอนไปแล้วน่ะห้าร้อย
เจ้าแม่
หันแล้วแหละ
ฉันแล้วอันนี้แม่หอมอย่างนี้
อ๋อ วัดน่ะกะเขามีสองวัดมาได้จ้าสองวัด
หอมห้องน้ำก่อนเดี๋ยวส่องแหมวัดก่อนหอม
น้ำกันเนาะ
หอมห้องน้ำก่อน
ท่านพระครูอภิวัตก่อน
เจ้าเจ้าเดี๋ยวจะเออเดี๋ยวจะโอนต่อไปให้เปิด
เคยว่าแหมไม่
ใจใจ ห้อง
แม่บัวเย็นแต่บ่ได้ไปเลย
แม่บ่เย็นไปก่อนแล้วแล้วก็เดี๋ยวนี้อีแม่ก็หารถแล อีแม่เป็นลักกะฮะ
ถ้าแม่น้อยไปก็จะสวยแม่น้อย
อ่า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 ถาม
จะไปกับลูกสาวแล้วจะไปแวะธุระที่แม่
เออแม่น้อยนี่ไปอยู่แล้วโทรหากันเลยเนอะ
มีเบอร์แม่น้อยแล้วเจ้า
เจ้าสาธุเอ้าจะฮับสายปิ
ส่งนั่นให้หันนะบอก
อาหันแล้วส่งไปแล้ว
อ๋อสาธุเนอะ
สาธุสาธุสาธุ
เดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้นี่ นิโกร
อ่านิโกรนิโกรสาธุสาธุ
แม่มาให้แล้วเนอะ
เจ้าดีแล้วไปให้เนี่ยอย่าง
ให้แต่ว่าแล้วสีเสือแล้ว
อ่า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 เจ้าเจ้าสาธุแม่ อ้าวต่อไป เอาตะกี้แม่บัวลอยเอาแม่บัวลอยชัยสวรรค์เนี่ยท่าก้อแม่สวยโอ้ออกไปถึงท่าก้อแม่สวยพุ่นกะ
เจ้าชัดเจนดีขนาดเนอะ
โอ้ชัดเจนดีล่ะ
เจ้า
เออก็
บ่อน้อยสุวรรณนะกะเจ้า
อ๋อของปน้อยสุวรรณเนาะ
เจ้า
โอ้ขอบคุณอนุ
เดินธุดงค์มาถึงไหนอ่ะ
ฮะ
มาถึงไหนก็
เออมาถึงเพ่นี่แม่ถึงงั้นบ้านเสริมขวาเสริมซ้ายนี่ บ้านแม่เลี้ยง
เจ้า
เจ้าเจ้าสาธุเนอะ เจ้าแม่
ได้มาตันเชียงไฮ้อ่ะเนาะ
เจ้าไปเตี่ยวันนาก่อน
อ๋อ เจ้า
สาธุสาธุเอ้าฮับสายตุลุงศิษย์กำ เจ้าเอ้าตุลุงศิษย์ <laughs> ถวายความเคารพครับ ว่ายังไงปู่
ท่าน ไปถามปฏิทินบอกว่ากำลังจะส่งเข้าลงพิมพ์นี่เลย
อ๋อนั่นนะกะปฏิทินนี่เริ่มได้แล้วนี่ เนาะ
จองไว้ก่อนเด้ออีกอ่ะ
เริ่มเข้าได้แล้วนี่ถ้าแล้วนี่หมออีนี่ หมออีนี่มีแล้วนี่ฮะ
นี่นี่ไม่มีแล้วแต่ประเดี๋ยวมันยุ่งกับงานอย่าสภาพจะเป็นกับได้กำลังนั่งปั้นเขาแต่งหูนี่นี่
เออเอาเอาเอาถ้าได้ถ้าเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประกาศแล้วปู่ เอาไผ่ใจจ้องก็ได้เนาะปู่อันตกตก เอ่อแผ่นแผ่นเต่าเก่านะกะสามสิบนะกะ
มันน่าจะเหมาะนะ
เออเนาะเอาตาเนาะ เอาญาติโยมทั้งหลายไผ่จะเอาหนังสือพิมพ์หลวงปู่จองไว้ก่อนเนอะเดี๋ยวอาตมาจะเอาไปส่งให้ เออ ปฏิทิน อืมเนี่ยกะลืมละเก่งกลางเป็นจวงยังหลวงปู่ไปลำเดือนนี่ <laughs> สาธุถวายความเคารพครับปู่ครับ โอ้หลวงปู่หลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินสถาติปึงติระลึกนี่ของลูกลูกหลานหลาน แม่เรือนแสนต่อโทรมาไม่ได้รับสายอ้าวแม่เรือนแสนต่อเนาะแม่สมบูรณ์บ้านไร่ศิลาทองเนาะโทรมาแต่เจ้าเนอะ อ้าวแม่เรือนแสนต่อฟังอยู่เนอะกะ
ไหว้สาเจ้า พระมหา
อืม เจ้า
แม่ฟังอยู่
อ่า แม่ฟังอยู่เน่อ อ้าว ว่าได ฟังแล้วฮู้
เก้าสิบสี่เน่อ
เออ เก้าสิบสี่เน่อ แม่ขจารโมเดิร์น
แม่ขจารน่ะ
เออ เจ้า
เจ้า เจ้า เจ้า
สา สาธุ ขอบคุณเน่อแม่เน่อ
เจ้า แม่ให้ก๋ำลังใจ๋เน่อ
สาธุ สาธุ อ้าว โยมแม่ชีกันทนี
เจ้า ไหว้สาเจ้า
เออ ไปก่อ วัดเหล่ามณฑา เออ วัดอันนี้ วัดปากตางเจริญน่ะ
ไปอยู่เจ้า
อืม วันตี้หยังก่อ
วันตี้ สิบเอ็ด อะ
<laughs> แกล้งอี่แม่บ่ได้ ฟังแต๊กำแต๊
เจ้าก็อยากจะถามว่า อี่ม่อนฤๅษีอะ มีชีไปปฏิบัติบ่เจ้า
มีก่ะแม่ มีก่ะ ญาติโยมเปิ้นไปนอนปฏิบัติกั๋น ไปนอน โอ้ เปิ้นสอนธรรมะดีอี่แม่
เจ้าก็ติดต๋ามเขาอยู่ตลอดอะเจ้า กู้ปี๋อะเจ้า
อืม แม่ก็ไปก่ะ กู้ปี๋ก่ะ
เอาไปแจกผ่อในโทรศัพท์นี่ก่ะ
อืม ปี๋นี้ไปเนาะ
ก็นั่นแหละเจ้า จะโสดจวนปู่อยู่เจ้า
อืม อ่า จวนเจ้าหมู่ เดี๋ยวก็ไป ไปปู๊นน่ะ เอา เอาเซาะเต็นท์ไปตวยเหีย ก๋างเต็นท์ปฏิบัติตวยเปิ้นเลย
เจ้า
เออ แม่ ครับ เจ้า เฮาก็จะอยู่ปู๊น สิบ วัน สิบ สิบสอง สิบสอง วัน ปู๊นก้าแม่ จ้วยก๋านจ้วยงานเปิ้นหั้น
เจ้า เจ้า เจ้า
จ้า บุญฮักษาแม่เน่อ
สาธุเจ้า ติดตามอยู่เจ้า
อ้าว สาธุ สาธุเหมือนกั๋น อ้าว ศรัทธาญาติโยม ต๋อนนี้ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะ ศรัทธาญาติโยม อ่า อาตมาเดินธุดงค์ในครั้งนี้เนาะ ส่วนหนึ่งก็เป๋นก๋านขัดเกลา เป๋นก๋าน อ่า ทำ ทำภาระส่วนตั๋วตี้เกยทำทุกๆ ปี๋นะ ก็เดินธุดงค์ อ่า เพื่อจะฝึกฝนตนเอง อ่า ทุก ทุกปี๋นะ แล้วก็ในปี๋ แต่ละปี๋นั้นก็จะมี อ่า โครงก๋านต่างๆ ตี้ครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นทำกิจกรรมอะหยังต่างๆ ก้าก็เดินเพื่อจะจ้วยเปิ้น อย่างในครั้งนี้เนาะ ครูบาอาจ๋ารย์จะมีงานวันตี้ สิบเอ็ด ตี้วัดปากตางเจริญ อาตมาก็อยากจะ อ่า จ้วยสนองงานครูบาอาจ๋ารย์ตวย ช่วงเดินธุดงค์ก็ได้อู้ได้จ๋าเถิงงานของท่านอาจ๋ารย์ อ่า เปิ้นก็สร้างห้องน้ำเนาะ สิบ ห้อง แล้วก็จะพัฒนาปรับปรุงห้องน้ำแหม อ่า ซึ่งศรัทธาก็ติดต๋ามรับฟังตี้อาจ๋ารย์จัดรายก๋านก็คงจะทราบดีว่ามีค่าใจ๊จ่ายต่อห้องนั่น สองหมื่นห้า อ่า หลวงปู่ตี้โทรมาตะกี้เนาะ หลวงปู่ดอยเนี่ย อ่า ตุ๊ปู่ก็เป๋นเจ้าภาพห้องนึ่ง ร่วมกับปี้น้อง อ่า แฟนรายก๋านตังเวียงป่าเป้าเนาะ อ่า สองหมื่นห้า ถ้าได้เกินนั้นก็จะถวายหมดอะนะหลวงปู่ อ่า หลวงปู่บ่หื้ออาตมาร่วมตวย อ่า ต้านมหาเอาคนเดียวเต๊อะ <laughs> ก็เลยเอากับตังปี้น้องลำปางก็จะเอาห้องนึ่งศรัทธา ถ้าช่วงเดินธุดงค์นี่ได้ ได้เต้าใดก็จ่างเต๊อะ จะถวายท่านอาจ๋ารย์หมด แต่ว่าถ้ามันบ่ปอเนาะ บ่ปอ สองหมื่นห้าพัน ตี้ตั้งใจ๋ไว้ อาตมาก็คงจะใจ๊ปัจจัยส่วนตั๋วตี้ปอจะมีอยู่พ่องเล็กๆน้อยๆนะ เติมไปแหมสักหมื่น ก็น่าจะครบ วันนี้โอนไป สองพัน แล้วนะนี่ วันนี้ก็มีศรัทธาญาติโยมตี้เปิ้นเจอระหว่างทางเปิ้นหื้อฮอมมา อาตมาก็แจ้งหื้อเปิ้นว่าอาตมาจะไปจ้วยแป๋งห้องน้ำของครูบาอาจ๋ารย์ตี้วัดปากตางเจริญเน่อ อนุโมทนาบุญตวยเน่อ อี้นะ ปกติถ้าเป๋นส่วนตั๋วอาตมาก็บ่ฮับสตางค์นะศรัทธา เดินธุดงค์ก็เดินธุดงค์ แต่ทีนี้ตี้ฮับก็คือเพื่อจะเอาไปจ้วยครูบาอาจ๋ารย์เนาะ ไปจ้วยครูบาอาจ๋ารย์ จะได้ลดภาระของครูบาอาจ๋ารย์ลงไป แล้วศรัทธาญาติโยมตี้เปิ้นได้ฮ่วมบุญฮอมบุญมา เปิ้นก็จะได้บุญเต็มเม็ดเต็มหน่วย ได้บุญเต็มตี้ ได้บุญใหญ่บุญหลวง ก๋านสร้างห้องน้ำถือว่าเป๋นสิ่งสำคัญนะ วัดวาอารามต่างๆ ทุกวัดศรัทธาก็ต้องมีห้องน้ำ มีก๋านทำบุญสุนทรทาน มีก๋านกิ๋นก๋านตาน ถ้าบ่มีห้องน้ำก็ลำบากนักแกเนาะ เอ้า ศรัทธาญาติโยม ท่านอาจ๋ารย์ใหญ่จะพร้อมหรือยังก็บ่ฮู้นา เอ้า แต่อาตมาก็จะรอสแตนด์บายหื้อเปิ้นสักกำก่อนเนาะ เดี๋ยวก็จะ ก่อนตี้ ถ้าเปิ้น ถ้าเปิ้นบ่พร้อมก็คงจะได้ ได้ออกรายก๋านแตนท่านอาจ๋ารย์ต่อไปแหมสักเล็กน้อย อ่า สำหรับศรัทธาตี้โทรมาก็เดี๋ยวก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวก่อนเน่อ